สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Music Support ค่ะ วันนี้แกะกล่องตัวนะคะ ก็ไปดูไปด้วยพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าตัว SOUNDKING ที่เป็นกลองชุดไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุด หน้าตาจะเป็นยังไงบ้างนะตัวนี้เป็น mesh หมดเลยเป็นหนังมุ้งทุกใบเลยนะคะ มาดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงกันบ้าง ระหว่างนี้ก็ชมกันไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ มาเราเริ่มชำแหละค่ะ น้องมากล่องเดียวนะคะ1กล่องครบเลยนะคะ ทั้งชุดพร้อมใช้งานเลยนะคะ
อ๋อเล่นก่อนแล้วกัน เสร็จแล้ว มันอยู่ท่านี้ Record อ่ะโอเค
สำหรับ Drum Off มันจะมีเพลงใช่ไหมคะ ซึ่งในเพลงเนี่ยมันก็จะมี track นี้ขึ้นไป เวลาเราสมมุติเราจะเล่นเพลงนี้ อันนี้คือเสียงเพลง อันนี้เป็นแบบ drum on ก็คือมีเสียงกลอง แต่ถ้าเราอยากตีเองนะคะ ไม่เอาเสียงกลองออก เป็น drum off ก็จะมีแต่ backing track ไม่มีเสียงกลอง เราก็สามารถตีใส่ได้เลย ลองดู ประมาณนี้ค่ะสำหรับการเล่น ไว้เสียงเนี่ย ตีตรงไหนดังตรงนั้นหรือเปล่า
กำหนด มันก็จะขึ้นว่าเราตีอะไรอยู่
โอเค สมมุติเราไว้เสียงเราอยาก set snare
อือฮึ
ไว้เสียงปุ๊บเราก็ตีที่ snare โบ๊ะคำขึ้นคำว่า snare เราก็จะสามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะใช้ snare อันที่เท่าไหร่ ตรงนี้ตามไปเนี่ย มีอันที่31อันที่30สมมุติเราจะเอาตัวนี้นะคะ สมมุติคราวนี้เราจะเปลี่ยนตรงนี้
ก็ตีหนึ่งครั้ง มันก็จะเปลี่ยนเป็น
ไฮ
hi-hat 0 hi-hat
อ่าฮะ
ก็เหมือนกันครับ พอมาปั๊บเราก็กดเปลี่ยน Data ได้เลย การเซฟทุกครั้งมันจะไปเป็นชื่อ user นะครับ ถ้าสมมุติว่าผมจะกดเซฟปุ๊บ มันจะขึ้นเป็น user แล้วก็เลือกได้ มันก็จะมี user บอกได้ทั้งหมดกี่ user
สำหรับราคาของ SOUNDKING SKD 360 ราคาอยู่ที่ 15,000 บาทนะคะ เซตนี้ทั้งหมดเลยพร้อมคลิกคราวนี้นะคะ ร้าน Music Support นะคะ ก็ลด 10% นะคะ เหลือ 13,500 บาทค่ะ ก็จะได้ชุดนี้เลยสำหรับ Welcome November นะคะ เทศกาล 11 11 นะคะ เรามีเป็น full set ให้มันเหมือนสมจริงมากยิ่งขึ้น พี่ขออกหยิบตรงนี้ไว้หน่อย เป็น full set ก็คืออัปเกรดขึ้นมานะคะ อัปเกรดให้มีความสมจริงมากยิ่งขึ้น ได้ feel ที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นเซตนี้เลยนะคะจากปกติเนี่ยเราคลิกลอยแบบนี้นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นเป้าคลิกตัวใหญ่อย่างนี้เลย สมจริงมากขึ้นยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 2,500 บาทค่ะนะคะ แล้วก็อัปเกรดจากกระเดื่องที่เป็นไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ ให้มีความเหมือนกลองชุดอะคูสติกจริงๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็น double pedal นะคะของ Symphony รหัส P6H ชุดนี้หน้าร้านเราค่ะอยู่ที่ 5,000 บาทนะคะ เป็นกระเดื่องคู่แบบนี้นะคะ ค่ะก็ชุดนี้เป็น full set ที่อัปเกรดขึ้นนะคะ ปกติ ถ้าซื้อกันเปล่าๆไปเปื่อยๆเราไปเพิ่มเราไป add เองเนี่ยอยู่ที่ 21,000 บาท นะคะ มีเซตนี้ 13,500 บาทใช่ไหมคะไอ้นี่ 2,500 แล้วก็กระเดื่องคู่ซิมโฟนีอีก 5,000 บาทนะคะ เซตนี้เลยนะ full set พร้อมอัปเกรดนะคะ โปรโมชั่น 11 11 วันเดียวเท่านั้น ย้ำว่าวันเดียวเท่านั้นนะคะ อยู่ที่ 18,900 บาทค่ะ SOUNDKING SKD 360 อัปเกรด เจอกันวันที่ 11 11 ค่ะ ขอบคุณค่ะ